มาดูในส่วนของ ผู้กระทบนะครับจากช้างป่านะครับพี่บอกเรียง เล็กแต่ว่านั่นนะครับที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชุตจินโตนะครับได้เดินทางไปเยี่ยมอาการของนายสยามพรหมลิขิตนะครับนี่เป็นอาสาสมัครนะครับชุดเฝ้าระวังช้างป่าในพื้นที่หมู่สิบห้าตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งก็มีนายบุญเรืองลุ่งหละหลวดนะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับนายแพทย์ปณิธานนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนายแพทย์ประกอบลือชาเกียรติศักดิ์นะครับรองผู้อำนวยการนะครับนายวัยวัฒน์ปลัดอำเภอนะครับนะ ไปเยี่ยมนะครับเหตุดังกล่าวเนี่ยจริงๆเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับชุดระวัง ช้างป่าในพื้นที่ดังกล่าวนั้นนะครับอยู่ในโรง ของการควาระวังนะครับนะเพราะว่าช้างเนี่ยเยอะนะครับตรงนั้น ลงมานะครับนะลงมา ทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านนะครับปีบกเลียงทีนี้ช้างป่าก็ผงเข้ามาทำลายกลุ่มเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่อยู่ใจแล้วก็วิ่งกันแล้วครับบอกเลียง
อืม อืม
นะครับนะบางที่บางคนก็นี่ไม่ทันนะครับทุกอย่างทำลายบาดเจ็บ นะครับแล้วก็บางคนนี่ที่รักษาที่โรงพยาบาลนี่ก็คือซี่โครงหักนะครับขาฝ้าชาแต่ยังรู้สึกตัวดีเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลท่าชนะนะครับแล้วก็ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนี่ทีมงานนะครับของกำนันสนิทช่วยรักษาและกำนันมาและตรงนั้นบักเรียง
อืม
นะครับนะมาเยี่ยมมาเยียนกันนะครับนะ ก็ให้กำลังใจกันนะครับทุกช้างป่าท่านผู้ว่าเองก็ได้มอบกระเช้านะครับและเงินช่วยเหลือนะครับให้นะครับเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับพี่บอกเรียงพอดีเขาดูแลนะครับแล้วก็ข้อท่านผู้ว่าก็ได้ขอบคุณแล้วก็ นะครับที่ได้ดูแลช่วยเหลือนะครับนะแล้วก็ผู้บาดเจ็บก็ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเช่นเดียวกันที่ เข้ามาเยี่ยมเยียนและก็ดูแลในครั้งนี้ครับพี่บอกเรียง
อืม
ช้างป่าครับ
ช้างป่านะครับที่ตาชนะนะครับนะ
ครับ
วันก่อนได้มีก้าวว่าจะมีช้างเจ้านาครมาเอามาไหว้ทุราชเลยเนี่ยครับพี่บันเนยจำกันได้แล้วที่บักเลียงหลายควังใช่ไหม
ช้าง ช้างป่าเหมือนกันนะ
อ่า ช้างป่าที่ว่าอยู่ที่โคนไปกินเรียนก่อน
เออเออเออ
อ่าท่านผู้ว่าก็บอกว่าไม่เอานะทุราชเราเราก็ไม่เอาเพราะเต็มมีอยู่มากแล้วมากแล้วนะครับ
เออเรามาแล้วเรามีแล้วเราไม่ต้องการนะแต่ถ้าหมู่เทือนนั้นเอากับบักเรียง
อ่า อืมนะครับหมูเตือนเอาเลย